ก็คือบริเวณขั้ว ถ้าขั้วของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำ สวัสดีค่ะ ก้อยจากก้อยการ์เด้นค่ะ คลิปนี้จะพาไปดูวิธีการดูฟักทองแก่นะคะ ว่าฟักทองแก่เขาดูกันยังไง มีเทคนิคง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอนก็ดูได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นมือใหม่ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ในการดูฟักทองได้ไม่ยากเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ วิธีดูฟักทองนะคะว่าแก่หรือเปล่าเราดูได้หลายทางนะคะ อย่างแรกก็คือบริเวณผิวของฟักทองที่แก่นะคะ ก็จะมีสีที่ออกสีเขียวเข้มนะคะ หรือสีน้ำเงินหรือว่ามีบริเวณแป้งบริเวณผิวที่เรียกว่านวลจะค่อนข้างหนา ก็จะเป็น ฟักทองที่แก่ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ดูบริเวณนวลดูลักษณะแล้วนะคะ ก็จะดูความแข็งของฟักทองที่แก่เนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะจับแล้วเราก็เอาเล็บเนี่ยจิกนะคะ จิกลงไปอ่ะ ถ้าเราจิกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะ เราใช้เล็บจิกแล้วมันไม่เข้านะคะ มันไม่เข้าหรือว่าไม่เป็นรอยนิดเดียวเนี่ย คือฟักทองแก่ แต่ถ้าเกิดเราจิกแล้วเนี่ยมันบุ๋มเข้าไปลึกข้างในก็คือฟักทองอ่อน เปลือกเขาก็จะแข็งขึ้นนะคะ ถ้าเป็นฟักทองแก่ แล้วนอกจากการใช้เล็บจิกแล้วหรือว่าดูผิวข้างนอกแล้วจะดูอีกอย่างนึงก็คือบริเวณนี้ค่ะ ก็คือบริเวณขั้ว ถ้าขั้วของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลแก่ก็จะแก่นะคะ อันนี้จะเห็นสังเกตว่ามันยังไม่แก่นะ มันยังเป็นเขียวๆน้ำตาลเขียวๆยังไม่แก่มาก ถ้ามันน้ำตาลแก่เลยก็คือสีน้ำตาลแบบว่าค่อนข้างเหมือนเปลือกต้นไม้นะคะ ก็คือแก่ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ดูได้นะคะ เดี๋ยวมาดูฟักทองอ่อนกันบ้าง เห็นไหมคะ ฟักทองแก่ลายเขาจะออกเป็นสีเข้มๆนะ บางพันธุ์ก็จะมีสีเหลืองนะคะ บางพันธุ์ก็จะมีสีขาว แล้วแต่พันธุ์นะ ของก้อยก็จะดูมันจะเป็นพันธุ์แบบนี้ค่ะ สีมันจะออกแดงๆหน่อยตรงนี้ ก็เริ่มแก่นะคะ มาดูอีกอันนึงค่ะ นี่ อีกอันนึงเป็นฟักทองอ่อนเห็นไหมคะ ทำไมถึงรู้ว่าอ่อนใช่ไหมคะ ก็ดูจากบริเวณเนี่ยค่ะ บริเวณขั้วของเขาเนี่ยเห็นไหมคะ ขั้วของเขาเนี่ยจะเป็นสี เขียวสดใสเลย ไม่มีสีน้ำตาลเลยนะคะ ก็คือดูได้เลยว่าอ่อนนะ แล้วก็ผิวของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะลายอ่อนชัดเจนนะคะ ผิวเขาสีเขียวใส ไม่เข้มไม่ขุ่นไม่มัวนะ ก็คืออ่อน แล้วเดี๋ยวก็จะใช้เล็บจิกนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้เล็บจิกทีนี้ เล็บจิกนะ นี่ค่ะ จิกนิดเดียวก็เข้าไปแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ เอามาอีกรอบนึง เล็บจิก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เข้าง่ายมากๆเลย แล้วก็ คืออ่อนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูฟักทองนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บเนาะ ถ้าปลูกฟักทองญี่ปุ่น ไม่ว่าจะลูกอ่อนลูกแก่ก็จะมีรสชาติอร่อยนะคะ มันจะมีความหวานในตัวของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าเก็บฟักทองแก่มากๆเนี่ย มันก็จะสามารถเก็บเอาไว้ได้เป็นปีนะคะ หรือ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ ถึง 1 ปี รวมถึงเราเอาเมล็ดของเขาได้ แต่ถ้าฟักทองอ่อนนะคะ ฟักทองอ่อนเนี่ย เก็บเมล็ดไม่ได้นะคะ กินได้อย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาเมล็ดนะ ก็เลยปล่อยแก่นะคะ โอเค อันนี้ก็คือเทคนิคการดูฟักทองแก่ง่ายๆนะคะ ก้อยก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบและถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ何？見せて。
救急車。
救急車？
救急車におめめ。
あ、オッケー。
おめめ。
オッケー、青ね。
ここはおめめ。
うん。タイヤは黒ね。
タイヤ。ママ、ここにカーテン。
カーテン？
カーテン。
カーテンある？ああ、いいね。
W. Not X. Y.
Y.
Straight all the way down, all the way down. Okay. And the last Z.
C.
All right, you can write.
イエーイ。見せて。
Flip it over.
おー、綺麗だね。ありがとうね。
後ろ、
お
後ろ。
疲れ様。
え、でも後ろ、後ろにで。
あ、まだ書いてない。
まだ影を。
いいよ。書いてもいいよ。
Okay, why don't you write right here, okay?
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ